สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาอยู่ใน Dead Rails กับ challenge ห้ามใช้รถไฟนะ ตอนนี้
ใช่
เราจะห้ามใช้รถไฟเด็ดขาด ซึ่งถ้าใช้รถไฟมันจะแบบ มันจะง่ายเกิน พวกเราก็เลยจะทำ challenge
ใช่แล้วเราก็จะทำ quest ยากที่สุดด้วย
ใช่ มันเป็น quest ที่ยากก็จริงนะ แต่ว่าผมได้ซื้ออาชีพคาวบอยในราคา50ธนบัตรมาแล้วนะครับผม ซึ่งขอบอกเลยว่า
ส่วน
เหลือ3ธนบัตร โอเค ก่อนไปเริ่มก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย โอเค ไป โอเค ตอนนี้ผมเกิดมาแล้ว ซึ่ง การที่ห้ามใช้รถไฟเนี่ย เราไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อเพลิงเลยนะ นี่ก็คือข้อดีข้อเสียก็คือมันช้านะฮะ มันก็อาจจะนานหน่อยแหละ คลิปนี้
แดด ของเองเนี่ย
เออว่ะลืมไป
เองเอาไปเปิดในบ้านเดี๋ยวม้ามันวิ่งหนี
ซึ่งของผมนี่คือแบบ ผมลืมไปว่าผมใช้อาชีพคาวบอยลืมได้ไงถามก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะทำการนะผม ไป
มันจะมีปืนให้ด้วยอ่ะคาวบอยอ่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็มีลูกกระสุนให้ด้วย เปิดแล้ว เอิร์ธ โอเค มันเป็นแบบของครบชุดเลย แล้วปืนเขาอยู่ไหน
จมแมป
เรียบร้อย ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย ปืนเขาอยู่ในตัวเขาเลยว่ะ
เก็บม้าดิม้าไม่เก็บ เออเรามีปืน เอาไปเล่นนอกรอบมาถึง20,000 เมตรเสียงอะไรวะน่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไร ไป
เห็นแล้วแต่เราแคมป์อยู่บนนี้ก่อน
มันคืออะไรวะ คือหมาป่า ตอนนี้ผมก็จะทำการแคมป์อยู่ที่เขานะ เพราะว่ามันเป็นคืนหมาป่าด้วย ซึ่งหมาป่าไม่น่าจะเห็นเราหรอก เนาะ
แต่มันสามารถเกิดอัดหน้าเราได้
อย่า อ้า แล้วว่าปืนรัวปืน รัวปืนรัวปืน <laughs> โอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะผม ซึ่งคาร์บอยนั้นมันก็ยังไม่หยุดลั่นกระสุนมาหาพวกเรา ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร <laughs> ไอ้ดิน อะไรดินเอ้ย ไอ้ดินตายแน่ๆตรงเนี้ย ตายยัง
เอ๊ะพี่ไทย ยังไงคนตาย
มาดิ โคตรเยอะเลย เฮ้ยมันยิงไม่เข้า เฮ้ย กูจะตาย ตาย ใจเย็น
งัดหัวได้งัดหัวได้งัดหัวได้แดด งัดหัวมันได้
มันแหลกอยู่ โอ้ยแหลก
แล้วก็โชคดีนะแต่เราดวงแย่โดนคาวบอย
อาเซปะเซ มายัง
โอ้โอ้ เอาเข้าไป
ไอ้ดินตายละ โอ้ยดินเอ้ย มันเข้า
โอ้
ตายอะ
มัน
Hello hello baby ดูวีสิ
เป็นที่อะไร เอาโคมไฟออกมาดิเอ้ยเอามีท็อตเร็ว
นี่ ไม่มี โอ้มาเขาดิ โอ้ my god เช้าแล้ว ตอนนี้ก็เช้าแล้วแล้วเป็นคืนแวมไพร์ก็เลยหวานหมูนะครับผมได้ของมาเยอะ แล้ว
มึงดูมันท่ามันตาย
ถ้าไต่ไง
มันพายมึงมาดู
ถ้าไต่ยังไงไม่เห็นเลือด
แล้วเองก็เอาเป้าชี้ไปที่มันอะ มันตายโคตรทุเรศอะ
โซโยเตะมาราโต เตหนูอยู่ไอ้ที่ไม่สน บุกเข้าไปก่อน อะไร
มึงตีม้ากูอะ
ตีโลกแค่นั้นทำไม ก็มันมาเองมาจอดมาตรงที่เขาตีซอมบี้เนาะ
ได้กูขอตีม้ามึงทีหนึ่ง
สรุปไปตีโดนม้าตัวเองอีก <laughs> อย่าตีทีเดียวทีเดียวเอา
ไม่รู้
ตีไม่เข้าอ่ะ ม้าหนังเหนียว
ไม่รู้
มันค่ำแล้ว คืนฟ้าผ่าซะด้วย
โอ้ ว้าว
คืนฟ้าผ่า ไอ้ดินโอกาสที่ดินรอดน้อยมาก
โอ
ตรง้
ยหนอความรักความเมตตากูอยู่ใต้
ตายแล้ว ตายเลย
น่าเก็บของกูนะ มากูด้วย
มามึงตายเหรอ มาไอ้ดินตาย
ขอหลบก่อนอย่าเพิ่ง
เว้ยมาเขา นี่รู้จักแต่ปักปักดัก ขอคาร์บอยหน่อยเด้อ ขอคาร์บอยหน่อย ประมาณนี้แหละ
ไม่ ไม่นะ
เพราะว่าไม่มีปืนกับเขาบ้างเลย มีปืนอยู่แต่เป็นปืนที่
กราซิเม
นะ ซื้อไปเยอะๆเลยลูกกระสุนเนี่ย อิ่มบุกหมู่บ้านเลยนะครับผมต่อไปจะบุกหมู่บ้านเลย สีชุดนี่พอไหมวะ
มันพอ มันพอ
96 นัดไม่น่าพอหรอก ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก
ถ้าเขาเอาแผ่นเหล็กติดไว้ เดี๋ยวเราเนาะ คาบัวกุลันลา
คาบอยคาบอยยิงไปยิงเข้าไปยัดหัวเต็มเต็มไม่กีเลจาเลเตเตเตเอา ไม่เอามาก็เรื่องของเองด้วย
ว้าว เก็บอันม้าไว้ด้วยเผื่อไม่เจอม้าข้างหน้าแต่กูเก็บเป็นซ้ำสอง ตีไม่เข้ากูก็ยิงแม่ง
เอ้ยเองก็ทำมันโหดเกิน โซโล่ โซโล่สำดับโอ้มันเป็นไตเยอะแท้ อย่าแย่งซีนเขาเข้าใจไหม เขาชาร์จเพื่อนชาร์จอย่าแย่งซีนเขา เพื่อนไปด้านไหนเขาจับตรงนี้เลย ไม่ตายดิวะ โซโล่ แรงแรงมันเต่า
นี่
อันนี้ไม่สนใจนะ ตอนนี้ผมกำลังบุกบ้านนะซึ่ง
หมาป่า
จะได้อะไร
ไม่ หมาป่า
ตรงไหน
ตายตาย
ไอ้ดิน นี่หยุดจามก่อนดิ
ก็ถึงกูก็หา
ตายไปซะหมาป่า โอ้ไม่เก่งนี่หว่า ไม่ได้เก่งเนาะดินเนาะหมาป่าไม่เก่งเลย
อืม หมาป่าไม่เก่งเลยเนาะไอ้เหี้ยแม่งทุบกูตาย
<laughs> เมื่อกี้ดินตายนะผมก็เลยค่ะครับหวัดดี ตามหาอยู่พอดีเลย เจ้านี่นะ4 5 6 1
เอาด้วยดิแบ่งด้วย
อุ้ยแบงค์แดงแค่อันเดียวมาเอาดิ
เก็บของทองนะ
เก็บแต่ของทองเก็บของทอง ไป ม้าเราอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ตอนนี้ผมก็ได้บุกบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเก็บไม้กันเขียน
ยังเห็น
ไม้กันเขียน ซาลามาเลกูซาลา
กูเห็นแล้วปะ
ไปเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของก่อน
โอ้โอ้เชี่ย นี่เป็นฉีกมัฟโฟมาป่ะ ดูดิ
คือเธอเค
โอ้
พื้นปะ
แม่ง
ไอ้ดินทำใจนะเพื่อนเขาอาจจะเป็นคนแรกที่ตาย เที่ยง40เอ้า อูแตกเลยแต่ อย่าเก็บของเขา ของ
มาคุณคนได้
ป้อมแล้วใช่ไหมป้อมแล้ว เอ้ย ลูกสุนายมันเลย ลูกสุนาย
เอาคาวบอยไปขัง
ตอนนี้ผมก็ถึง safe zone กันแล้วเดี๋ยวทำการเผา
เอาดิ
โอเคประมาณนี้ก็ได้ละ ได้3 ขวดใช่ไหมขอบคุณ เอ้ยมาเขา ไปนะครับผมตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวกันเสร็จแล้วไปออกเดินทางต่อนะครับผม
ไม่ เรามาเราเป็นกำบังดีกว่า
เยสเซอร์สักพักคาร์บอยมันมายิงม้าเราตาย อวสานเลย อูอีอาอีอู อูอีคืนหมาป่าหรือคืนซอมบี้วะ เก็บม้าของตัวเองซะ เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวที่จะตายนะครับผม พี่มีตัวมังเปียกมาผมเลยผมปาสลับผมไปถึงหัวป่าเขายิงเราแล้วยิงแล้วเว้ยยิงแล้วแล้ว ถ้าต้องพี่นะผมเยอะมาก ตู้มาตักมาแต้มเจอดีเจอดีเจอดีไปพี่ไปพี่ไป
อยากเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยซีเนี่ยแหละแย่งดีกว่า โอ้ my god
2 2 2 1
เย้ เราไม่ตกค่ายทหารเนาะ
ไม่ ระบุเราก็ตาย
เราไม่บุกค่ายทหารเนาะ
นี่ด้วย เราจะบุกทางโจร
ไอไลโตโด ปลาทูปลาทูกินกับน้ำพริกกะปิปลาทู มันมีตัวอะไรตามมาด้วย มันวิ่งตามแต่มึงอะ <laughs> ปลาทูปลาทูกินกับน้ำมึงได้จริงมึงยิงอีกดิ กำลังพูดเลย เฮ้ย หยุดดิ โอ้ย เดี๋ยวหมุนอยู่มันแบบมันเกาะมาเขา มา
สี
สามตัวแล้วคิดว่าจะไหวไหม มันยิงเขาก่อนเลยวะ อาจจะตายแล้ว โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ นี่ไง คิดว่าเขาเอาตัวรอดไม่เป็นเหรอ นะ ตอนนี้ถึง safe zone แล้วครับผมซึ่งนี่ก็คือ safe zone ที่3แล้วแต่ถึง 40,000 กิโลเมตรแล้วนะผมตอนนี้ก็ ทำการเอาของที่นี่ด้วยเพราะว่าเขาเอาอะไรมาขายแล้ว แรงกลางกูเลยกูเลยกูเลย หน่อยนะซื้ออะไรไปหน่อยเย้ขอบคุณมากเลยเพื่อน เขาเอาลูกซองขายอยู่ ไปดูดิ ตอนนี้เกาะเต็มตัว ชุดเกาะเต็มตัวแล้วเดี๋ยวพวกเราทำการนั้นเล่นแบบไม่ใช้รถไฟก็ผ่านมาหลาย กิโลแล้ว
เอาดิ
เอาแล้ว
เราไม่แวะอะไรแล้วเด็ดเราของคุณ
ตอนนี้เราเตรียมตัวกันแล้วนะครับผมจะไปถึง 80,000 เมตรเลยซึ่งตอนนี้ถึง 40,000 เมตรแล้ว เดี๋ยวตัดภาพไปตรงนั้นเลยดีกว่า
หัวถ้ากินหัวปลา ไม่มีน้ำเป็นหัว
โอเคมา บ๊ายบายนะจอนนี่อยู่ที่นี่ล่ะ
นายถูกปลดประจำ
ป่ามันมุ่งมั่นแค่ไหนว่ามันจะวิ่งมากัดเราให้ได้ เหลืออีก เพื่อน
เวทสงสัยไหมวะ
ผมไม่ได้จะหาเรื่องนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้บุกที่แล้วนะมาเลยนะถึงแล้ว ผมก็เล่นถูกนะ โดดลงมาตรงใต้สะพานแล้ว กดสวิตช์แล้วกดโดดลงมาใต้สะพานนะ ก็คือแบบ ภารกิจนี้คือทำยากมาก และผมก็ทำเสร็จที่เรียบร้อยนะผม ก็ขอบคุณนะที่มาชมคลิปผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำตาม quest นี้ แนะนำนะผมไปหาเพื่อนมาทำช่วยนะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงจะมีประมาณนี้แล้วนะผม ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คนแบบก็คือมาเล่นกับผมเนี่ยแหละ มาทำ challenge นี้ด้วย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับผม อีกไม่กี่นาทีก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกับการที่ ชนะ quest โดยห้ามใช้รถเรือนอะไรสักอย่างนะ ห้ามใช้รถไฟสำหรับก็ต้องรอนะ เดี๋ยวปิดคลิปใกล้ละท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูนะผม นะนี่เพื่อนเขาดีใจ เย้ แล้วเขาก็กระโดดนะครับผม 2 1แล้วก็ตุ้ม ชนะแล้วนะครับผม 80,000 เมตร ก็ขอบคุณมากเลยนะผมที่มาดูคลิปผมสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้แหละครับผม บาย